ครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาซอตี้แม่สุกในนะครับ แล้วก็ โอ้ แม่แสงจันทร์เปิ้นมาตั๊กนะครับ แม่แสงจันทร์
เจ้า
เปิ้นมาบอกเนอะ อันนี้คือจั้งซอนะ จั้งซอนะ ครับ แต่ก่อนน่ะ เฮามันรุ่นใหม่ เฮาก็บ่ฮู้จักนะครับ เช่นใดตี้เปิ้นบ่มาตั๊กนี่ก็ได้มา เฮาบ่ฮู้จักกั๋นเนาะแม่เนาะ
เจ้า
ครับ แม่แสงจันทร์ ครับ เจ้า นี่ป้อจุ่มปี๋นะครับ นี่ อันนี้ก็จั้งซอแม่สุกในนะ
ครับ ครับ
สมัยก่อนนี่ป้อปี๋กับแม่จันนี่ท่องกั๋นนะ
ก็ท่องกั๋นครับ กู้นี่ท่องกั๋นครับ
เป๋นกู้กั๋นแล้วเนาะ
ครับ ท่องกู้กั๋น
ครับ
นี่ก่อนจะมาซอตังหางดงเตี้ยเนาะ ไป
ครับ
เต็มแซมเนาะ
ครับ อย่างป้อปี๋นี่สืบเก๊ามาจากป้อครูแม่ครูตังใดครับ ตี้เป๋นจั้งซอนี่
จั้งซอนี่ตอนนี้ผมสืบตี้แม่สุกใต้ ตี้ป้อพองกับแม่เหลี่ยม
แม่เหลี่ยมเนาะ
แม่เหลี่ยมจั้งซอมานะ แม่เหลี่ยม เหลี่ยมกู้กับไอ้หนู
ครับ แล้วเครือซอนี่จะเป๋นเครือซอตังใดฮะ ตังป๊าวกา ตังป้อทวนกา ตังใดกาหมดอะ
ตี้ป้อครูล่ะ
ครับ ตี้สืบมาน่ะ
ตี้สืบมานี่ของป้อนิดครับ
ฮะ
ป้อนิดครับ
ของป้อนิดกา
เนี่ย ป้อนิดกับป้อฟอง
อ๋อ
อันนี้สองครูนะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ไปสืบตี้แม่คำน้อยหั้นเนาะ แม่คำน้อยครับ
แม่คำน้อยนี่แม่คำน้อยหยังฮะ
แม่คำน้อย คนบ้านป่าสักนี่ เรียกว่าคำน้อยกู้กับป้ออ้วน
โอ้ ฮะ เฮาบ่ฮู้จักแล้วเนาะ
ฮู้จักล่ะ
เออ
อ๋อ
อ้วนแม่บัวบาน
เออ แม่บัวบาน เออ
แม่บานนี่เป๋นคนอยู่ดอยสะเก็ดเจ้า
เออ
แม่บานคนดอยสะเก็ด แล้วก็ป้ออ้วนนี่เป๋นป้อครูแหมทอดนึ่ง
ป้ออ้วนนี่บ้านไหนอะ
แม่สุกป่าสักนี่เจ้า เป๋นคน
โอ้ แม่สุกป่าสักนี่แหมกา
เจ้า แต่ว่าแม่บัวบานนี่เป๋นคนดอยสะเก็ดเจ้า
อ๋อ ตังปู๊นนี่เนาะ
เจ้า เป๋นคนเจียงใหม่เจ้า
ครับ ครับ แล้วเฮาก็บ่ค่อยล้ำฮู้จักตังเพ แต่ตี้จริงตังเพนี่เปิ้นนักนักแก่
แต่ได้มาระยะหลังกะซอตวยแม่บัวซ้อนพ่อง
ครับ
แม่แจ่มจันทร์พ่อง
ครับ
ปี๋สวนทิพย์ไปซอตี้หางดงอะเจ้า
ครับ ครับ
ซอตวยไอ้จ๋ำปี๋เนี่ยแล้วก็ตี้นี่เปิ้นหื้อไปซอล่องน่าน
ครับ
เฮาก็ไปดัดแป๋งเป๋นล่องน่านเจ้า
และต๋อนอยู่แม่สุกเนี่ย อันนี้ใผเฮียนซอก่อนใผนี่อะ แม่แสงจันทร์กับป้อปี๋เนี่ย
ตวยกั๋นนะเจ้า ไปเฮียนซอกับป้อฟองเจ้า
พร้อมกั๋นเลยกา
เจ้า
อ๋อ ตวยกั๋น กา
ต๋อนนั้นไปอายุสัก 15 นี่กา
เออ
15 เนี่ย ไป ต๋อนนี้ไปเฮียนซอนะ
ครับ
อายุ 15
สูนี่เนาะ ครับ นี่ก็ชอบซอ นี่ก็ชอบซอ
สมัย
เฮาไปตวยกั๋นบ่ อีหวะ
รถถีบนะ
เออ เฮาลองไปเริ่มเฮียนซอตวยกั๋นไปเนาะ
หนตางเส้นนี้ยังดีอยู่นะเป๋นตอยเป๋นหยังอยู่นี่
ครับ
ตางเส้นนี้เป๋นตอยเป๋นหยังอยู่ ก่ำลังดีมาเนี่ย ต๋อนนี้ปั่นรถถีบเนี่ย ตี้ลงก็ลง ตี้ขึ้นก็ขึ้น
ครับ
ซ้อนกั๋นไป ตางมันจะดีก่อนนะ ตางมันเฮาเป๋นครูอย่าง
ครับ
เดี๋ยว อ๋อ ตางสเปิร์กไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
เอาอี้อะ ผมเคยว่าเคลียร์ตังเพเนี่ย เอา ลองตั้งเจียงใหม่สักหน่อย
ยัง
ตี้จ๋ำได้อยู่อะ
ตั้งดาดกะ
ตั้งเจียงใหม่นะ ตั้งอย่างได้ ตั้งทั่วไปก็ว่าตั้งเกี้ยวได้
อ๋อ ยังได้
ตั้ง
ซอนะกะ อ๋อ
ตั้งหลอนเนี่ยกะ
ตั้งหลอนมัน
ซอสดเนี่ยเดี๋ยวนี้
ลองร้องผ่อนะ ใค่ฟัง ใค่ฟังเครือ กำเครือมัน
หลอน มันมีปีเนาะ
เป๋นหยัง ใส่สดเลย
จะยามมากิ๋นข้าวตอน หัวใจ๋จะมอนให้ก็ได้อย่ามาปะ ก่อนเมื่อบ่มี มีก้าธุระ เฮาบ่ได้มาปะนี่กาหันกั๋น น้องเอ้ย แม่กิ๋นข้าวตอนให้ก็ได้มาปะ ก่อนบ่มีธุระบ่ได้หันแม่ญิง เป๋นข้าวงายอ้ายก็ได้มานั่ง ขยกกะตี้ต่ำ เอาไว้ไว้ตี้สูง เปิ้นใหญ่ๆ อ้ายจะฮ้องเป๋นลุง ก็เปิ้นสูงๆ จะฮ้องป้อเป๋นเจ้า แล้วละแม่ญิง น้องก็เลยมา เน่อเจ้า บ่มีก๋านในก๋ามีงาน เฮาบ่ได้หันกั๋นในก๋าตี้นี่ ก็ว่ามีก๋านนะ มีงาน งานสังสรรค์ในก๋าเน่อเจ้า ได้มาหันกู้เป้าปี้จะเล่าบรรยาย สัตตาหานานิกาอีน้อง กะนายเป๋นของปี้จะฮับเป๋นจ๋ำ ผ่อตี้ไหน มันยังมางาม ใค่ติดแต่ประจ๋ำนี่กาสักหน่อย ใจ๋จ้อยลอย แม่น้อยไก่ฟัง และน้อ น้องและนาง
เมินนะ โอ้โห เนื้อเสียง เมิน เนื้อเสียงนี่ โอ้โห ถ้าเหมาะเนอะ เนาะ เดี๋ยวเราต้องลองไปฟังตังในให้หน่อย เวลาเปิด เอ๊ะ เนื้อเสียงนี่จะเหมือนใผนะ
มันเดี๋ยวมันแก่ตั๋วแล้วเนาะ
แก่ตั๋วแล้วครับ
65 แล้วนี่ ผมนะ
65
ครับ
ครับ เอา ก็มีลืมลายไปห้องก่อ มีห้อง
ก็สิลืมๆ เนาะ
ลืมๆ ห้องกันเนาะ
อันได้ซ้อมเนาะ
มันบ่ได้ซ้อมมาแล้ว มันบ่ได้ใจ๋เมินแล้วเนาะ
มันได้ซ้อม คล้ายๆ อย่างมวยน่ะ มันไปตี๋ไป
ครับ มันของมากิ๋นหูเน่าน่ะ
เออ นั่นน่ะ
เออ น่ะ เนาะ โอ้ ที่จริงเนื้อเสียงนี่บ่ธรรมดาเนอะ เหมาะนะ ม่วนอยู่นะ เนื้อเสียงนะ เออ เดี๋ยวๆ เอาเนื้อเสียงแม่แสงจันทร์ไป
เสียงบ่ใค่ออกนะเนาะ จะซออำนาจเงินกับซอหยังฮะ
โอ้ ลองตั้ง
เอาเหียเกิ่งนี่เนาะ
ครับ
นาง สมัยบ่าเดี่ยวเป๋นสมัยเจริญ ถ้าเฮาบ่มีเงินตึงบ่มีใผตัก ถ้าเฮามีเงินเป๋นปึ๊บเป๋นปั๊บ สาวหันก็ฮัก แม่ฮ้างหันก็หุม น้อมไหว้ สมัยบ่าเดี่ยวเป๋นสมัยเจริญ ถ้าเฮามีเงินมีคนมาขนบขนับ เฮาบ่มีเงินไปเตะก้นเล่นปั๊บ ว่าบ่ต๋ายกัดกะคิงไปไหนมา เงินหวยเงินมันมีส้นบ่มลี้ เงินตั๋วนี้มันมีมนต์คาถา เฮาเป๋นจ้างซอเปิ้นไปหาเฮามา ก็เพราะเงินตราตั๋วเดียวเต้านั้น
<laughs> โอเคครับ <laughs> ได้อยู่
บ่เกิ่งเลยหั่น
ได้อยู่ เจ้า โอ้ ตี้ นะครับ
จะต่อไปก่อน
ปอละ ปอละ เจ้า เดี๋ยวแค่ฟัง แค่ฟังเสียงมาได้ เจ้า ได้ เออ น่ะ มีเฮาได้
เอารถไปลงเหวแล้ว ตี้ใต้ ครับ บ้านสานะ
ครับ
แปดคน เป๋นอย่างสักคนรถแล้ว ฮ้องหาต้านมันสมา สมา ตี้เฮาไปเข้าอยู่เลยนั่นน่ะ
ครับ ครับ
โอ้ ครับ เลยเสียงบ่ใค่ออก
ครับ เห็นแต่ว่าเปิ้นมีเพ่แหมกู้นึ่ง มี
แหมคนกับแม่ญิง
อ่ะ มีแหมคนอยู่กับแม่สุกในเนี่ย
ลันมานี่มา
อ๋อ รุ่นเดียวกั๋นก่อ
รุ่นเดียวกั๋นน่ะ
รุ่นเดียวกั๋นนะ
เจ้านี่ 04
มันย่าง มันย่างมันนะ
แต่เจ้านี่ปีแล้วปียังก็ซออยู่
มันย่าง แต่แข่งกั๋นมันก็ซออยู่ คนนั้นมันย่างเนี่ย
เออ
ขึ้นภูขึ้น
แล้วก็เป๋นโรคมะเร็งเต็มเลย แล้วก็ย่างเนี่ย
ครับ โอเคครับ โอเคครับมาเจอกั๋น
เจ้า เอา ก็ได้กิ๋นข้าว
ได้ฮู้จักกั๋น กิ๋นข้าวเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อ
ครับผม ขอบคุณพ่อปี๋ครับ เจ้า ขอบคุณแม่แสงจันทร์ครับ ขอบคุณครับ
เจ้า